มันเป็น มันไม่ไม่ขรุขระหรือเปล่า
ไม่ มันจะเป็นแบบลายๆนิดๆพี่กิตแล้วมัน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 ไม่ มันติดมือนึบเลยนะ
อืม
ลองดูเลยเราเดี๋ยวเราติดมาให้ดู ซื้อมาแล้วลืมไม่ติดเลย ใช้เท่าหดใช้ได้เป่าผมเมียก่อน โอ
โอ้โหย้
ยเห็นเห็นเลย
ดูมันเฉยมากเลยเมื่อกี้
เออแล้วมันโค้งด้วยไง สวยสวยเออสวยแล้วสวยสวยอยู่
นะ ไม่นอกนะ
สองขวดครึ่งนิดนิด โอ้ย โอ้โหเราก็ลืมไป
ตึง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 ไปหมด
คิดเอาโค้กไหม
ฮะไม่มีไม่เอาไม่เอาพี่พอไม่เอาละกอลลีแล้วพี่
เอาโค้กไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ช้างไงคาบาวอย่างงี้
ไม่หรอกทำไมกลัวผมว่าทำไม
เอา
ผม
จะฉีดยาไหมเหรอ
ได้อยู่ขวดเดียวเลย
เออถ้าไม่กลัวด่านผมไม่คุยปัญหาแล้วผมเบื่อด่านผมเดียว ขี้เกียจมา อะไรนะ
จะขวดเบาๆเอาไหมพี่คิด
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่มีเหรอนี่
ไม่มีหรอก
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กินกันเลย
นั่งกินที่นี่
เนี่ยกินกันเนี่ยกินกับตาวิทเนี่ยพี่
ไม่มีไงไม่ขาย
มีไหมมีไม่ดูผมยังไม่ดูเลย
โทรศัพท์เพิ่งไปซ่อมมาจอแตกหมดไปหกพัน
ในเฟซ หกพันดิอย่างที่บอกกันแหละ
หกพันกว่าบาท แม่งเอ้ยโชคร้ายชิบหายตกโดนขอบประตู
เฟซน้าอยู่ไหนเฟซน้า
ก็พิมพ์พิมพ์ชื่อไปก็เจอแล้ว
ชื่ออะไรนะ
สมคิดเนี่ยภาษาอังกฤษอ่ะ
เดี๋ยวเอาง่ายเลยเหรอ
เออภาษาอังกฤษเลยสมคิดเนี่ย S O M K I D เนี่ย
พ่อเลย
ไม่ไลน์ไม่ได้ไลน์หรอก
มันมันมันเปลี่ยนเครื่องใหม่วันนี้มันไม่ยอมรับอ่ะมันเป็นเบอร์เก่าแล้วก็จะไปศูนย์หรือเปล่า
อืม เออใช่
เออ
เห็นไหม เนี่ยเฟซบุ๊กเป็นของพี่สมคิดอยู่แล้ว
ไหนนี่ดูภาษาอังกฤษ
เข้าตรงไหนวะ
นั่นแหละจิ้มตรงนั้นแหละนี่เนี่ยตรงเปิดขาด
นี่ไงก็เนี่ยเลยตรงๆเนี่ย
ไป ที
ไอ ดี
เกมเลย
ใส่หัวใส่หัว
โอ
สู้ๆไปบ่สู้ๆ
ลูกในโต๊ะที่ภูมิใจไปหมดเลย
โดนตัตวิทย์อาจารย์ใช่ไหม พี่ว่าพี่ไลน์ไปแกจะไม่อ่านวะไปแกจะอ่านวะไม่เจอ
เออ ตัวเจเนี่ยของกู ตัว
เนี่ย
ตัวตัว
เคใหญ่ เอ เอส เอส ใหญ่ S ใหญ่ R ใหญ่
ตัวคุณที่เป็นไหนเนี่ย ตัวดี เค
L B K L B แล้วครอบอะแต่ R ตัวใหญ่นะ
ว่ารู้มันตาเป็นตัวไหน
O ตัวเล็กดิ B
บีใหญ่เหรอ
B เล็ก เล็กหมดแล้ว K O B
เค
รอบครอบ
ไม่น่าจะใช่ นี่ละคนนี้เนี่ยน่าใช่เนี่ย
ใช่ป่ะ
ขับมอไซค์เนี่ย
ไม่ได้ขับแล้วแก๊งมอเตอร์ไซค์หายไปหมดแล้ว
กระจายแล้วเหรอ
อืมโอ้แก๊งมอเตอร์ไซค์ไปที่เมาอย่างเดียวนั่นเนี่ย ขึ้นยัง
โอ้ย
ไหนอ่ะ
รอลูกนี้
มีแต่แก๊งมอไซค์เลย
พอ
แก๊งมอเตอร์ไซค์งั้นแหละ
อืม
สมัยนั้นโหไป
ฮาร์เลย์อ่ะฮาร์เลย์อ่ะ
R R E Royal สมัยก่อนไปกันทีเขาใหญ่เนี่ยโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบคันอ่ะ ไปไปเมาอย่างเดียวแม่งเดี๋ยวกินกันแต่เช้าเย็นๆอ่ะ เอาเอาอะไรป่ะเอาเอารีไปคนละขวดอ่ะคิดดูแล้วกันดู หกสิบขวดเนี่ยกินกันเนาะมันไม่ใช่น้อยๆนะ คิดถึงออกไหมถ้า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 กินสามคนเนี่ย
เออ
ขวดสองขวดโอเคนะ
เออ
ตอนนี้แม่งหกสิบคนนะ
เออ
หกสิบขวดเลยนึกภาพนะ
ใช่เขาขวดคนล็อกขวดนะ
ผมเขา
เออ
ผมเข้าป่าให้คนละสองขวด
เออ
อย่างน้อยนะที่เข้าไปในป่าเนี่ย
รู้แล้ว แต่มันเยอะไงพี่กินกินมันเยอะนะ
หารูปเก่าผม
แล้วบางคนมันก็ไม่กินเยอะขนาดนั้นไง
ไปกันสิบกว่าคนเกือบสามสิบขวดอะ
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
แต่ว่าอ่าบางคนอยากกินเขาบอกว่าอยากกินเหล้าเหล้าอะไรหยิบมาเลยอย่างน้อยสองขวด
หยิบมาเลยซื้อไป อืม
เลนสองพันห้าไอ ไอ้อะไรวะวอดก้า เหล้าบ๊วยอะไรคือขยับกินเอาเลยเนี่ย
อืม
โหเละ กลับไปวันนึงผมเคยเข้าไปแล้ว หลุดไปวันหนึ่งโอ้โห
กินง่ายๆดีซี่อร่อยสุดแล้ว
อ้วกทั้งวันเลยอ้วกแต่เช้ายันห้าโมงเย็นเนี่ย
โอ้ไม่ไหวเลย ไปดีกว่าเราดี ไปถึงบ้านเดี๋ยวแวะไปหาโปรตีนกินสักขวดหนึ่งก่อนเซเว่น
เออจะกินไหมเนี่ย
ให้ให้โรเบิร์ตเก็บอาจารย์ให้ได้ก่อนนะไม่ให้กลับนะถ้าไม่เก็บอาจารย์ไม่ได้ ใส่หมดเลย
มารอบนี้เครียดจริงเลยระเบิด ไม่ว่ายน้ำทะเลก็วะ คิดไม่ทันเลยเบิร์ด
ใช่
ใช่ มาไว ไอ้เราก็โอ้ยเลย
เนี่ย
ยังมันอยู่เลยเนี่ย
มัน
เบิร์ดไม่ดีมัน
มันไม่ดีก็มันเนี่ยเรารู้ดูเทคนิคอะ
เบรกแล้ว
ไม่อะลูกตะกี้เรารู้แล้วไงมันมาจากลูก อาจารย์กบบอกว่าลูกท่าตียุงอะง้างไม่เฉยแต่ว่าถึงลูกมันมันแรงไง
โอ้ยเยี่ยม
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ถ้าไม่กลับพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาครับอาจารย์
พรุ่งนี้ไม่มาเนี่ย
มามาไหมพวกนี้ เบิร์ดมาไหมพวกนี้ เบิร์ดมาไหมพวกนี้
ไม่มาครับ
หมดแรงหมดแรง หมดแรง
โอ้โหโดนเท
อาจารย์สวัสดีครับ
ฆ่าไม่ได้
ไม่ลดอีกเหรอ ไม่ก็บอก
ครับ
กระโดด โทษครับโทษครับ อืมกระโดดเข้ากล่องหมดเลย ลงโต๊ะมันไม่พุ่งเข้าหา มันกระโดดข้ามอย่างเดียวเลย
เครื่องสุดท้ายเราดิบ
ใช่
มันกูจะเร็ว
เก้าสองแล้วพี่ ครับ